เอาจริงคือก็เพิ่งเปิดโจทย์ดูเมื่อกี้เหมือนกัน ยังไม่ได้อ่านโจทย์เลยอ่านพร้อมกันนะ ตัวเลข Square Prime กำลังเป็นที่สนใจกันอยู่ในตอนนี้ โดยตัวเลข Square Prime นั้นคือจำนวนเต็มบวกที่มีตัวตัวประกอบเพียง สาม ตัวเท่านั้น เช่น เลข สี่ มีจำนวนตัวประกอบ เอ่อ มีตัวประกอบ สาม ตัวคือ หนึ่ง สอง สี่ ดังนั้น สี่ จึงเป็น Square Prime ในตอนนี้กำลังมีการแข่งขันหา Square Prime อยู่ ซึ่งคุณเป็นผู้ชื่นชอบการเขียนโปรแกรมอยู่แล้วก็ได้เข้าร่วม โดยโจทย์คือให้หา Square Prime ทั้งหมดที่มีอยู่ในช่วง โห โอเค อ๋อ โอเค get ก็ดูไม่มีอะไรนะ โอเค เชี่ยไม่ได้เขียนนาน กำลังไม่ชินกับน้ำหนักคีย์บอร์ด คีย์บอร์ดตัวนี้คือแบบลื่นมากอะแบบกดอะไรก็ได้ เดี๋ยวนะก่อนอื่นก็ต้อง generate function หาจำนวนเฉพาะกันด้วย เราต้องการแค่หนึ่งพันก็พอป่ะ งั้นเอาเพิ่มเป็นสองพันเลยแล้วกัน เอ่อ bool is prime เอ่อสองพัน สิบ หนึ่งพันก็พอมั้ง อืม โอเค แล้วก็ เอ่อ ไม่ใช่ if is prime i if not prime เท่ากับศูนย์ i คูณ j น้อยกว่าหนึ่งพัน ฮะ ทำไมมันนอก แล้วก็ แค่ not prime i คูณ j หนึ่ง แค่นี้ใช่ไหม แล้วก็ for n i เท่ากับศูนย์ i น้อยกว่า n i พิจารณาหนึ่งก็พอมั้ง แล้วก็ n มันมีเคสดักปะ จริงก็ S แล้วก็จริงเอาเป็นเวกเตอร์ดีกว่า v v dot push back เอ่อเอ้ยเดี๋ยว if not prime i if โอ้ยอะไรเนี่ย เอ้า โอ้โหงงมาก i คูณ i โอเค ชึบ อืมน่าจะเคลียร์แล้วมั้ง มันได้แต่แค่ในช่วงร้านใช่ไหมฉันก็ไม่น่ามีอะไรมาก มันซอสให้อยู่แล้วฉันก็ เคลียร์มั้งตราบใดที่เราหาจำนวนเฉพาะถูกมันก็ ก็ถูกแล้วก็ โอ้ยโอ้ย ไม่ใช่สิมันต้องเป็น v dot lower bound เอาเป็น เปลี่ยน begin เลยแล้วกัน ของ A แล้วก็ แล้วก็ ลบ v dot begin lower bound dot begin แล้วก็ v dot end ของ b ลบ v dot begin ชึบ แล้วก็พิมพ์คำตอบ i สองลบ i หนึ่ง แค่นี้ปะ ไม่รู้อะช่างมันแล้วกัน ว่าทิวอะไรอะ ว่าทิวเอ่อ หนึ่งห้าแปด Square Prime เอ้ยเดี๋ยวโลโลโลเซฟผิดนี่หว่าชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เซฟใหม่เซฟใหม่ หนึ่งหนึ่งห้าแปดหนึ่งห้าแปด เอ่อไอ้น้อยกว่า หนึ่งพัน อืม โอเค เอ้ยเดี๋ยวเขาถามอะไรบ้างนะ อืม โดยเรียงลำดับจากมากไปน้อย ระหว่างตัวเลขให้ขั้นช่องว่างอ้า อ้าวโอเค โอเคโอเค น้อยกว่า n โอเค โอเค ถูกปะ ค่อนข้างมั่นใจว่าถูก เมื่อกี้เราอ่านโจทย์ผิดไปนะ โอเค เราเขียนโค้ดผิดเหรอ อ้าว บั๊กเหรอ อ๋อโอเค เคลียร์ สมมติหนึ่งสิบ ตอบหนึ่งสิบกันฮะหนึ่งด้วยเหรอ หนึ่งไม่ใช่ปะ อ๋อแล้วก็ not prime หนึ่งเท่ากับหนึ่งโอเค ต้องดักเคสนี้ไว้ด้วย หนึ่งสิบ สี่เก้าไม่มีอะไรอีกนะ จริงมีเคส เอ่อ ลองเขียนยี่สิบห้าดิ เคลียร์ มีอะไรกันห้าแปด อ่ะโอเค จริงๆก็คือ เอ่อ มันมีเงื่อนไขกันหนึ่งก็คือ โอเคเท่ากับหนึ่ง คือไม่โอเค if ไม่โอเคก็คือ print หนึ่ง โอเคไหม โอเคห้าแปด print ลบหนึ่งอ่ะ ห้าแปดไม่เข้าอ๋อห้าแปดไม่เข้า loop ด้วยฉันโอเคศูนย์ นี่ก็เป็นโอเคหนึ่งโอเคโทษโทษโทษ เมื่อกี้เมาเมื่อกี้เมา ห้าแปดเป็นลบหนึ่งโอเคมีเคสอะไรอีกอะเก้าเก้า ไม่รู้ว่าไม่ชัวร์ว่า เก้าเก้าเป็นเก้า เอ่อ Square Prime ถ้าถูกจะดีใจมาก แต่ถ้าผิดอ่า compilation error อ้าว อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้เมื่อกี้เราส่งอะไรไป เอ้ามันไม่เซฟให้เหรอ What the what อ๋อเราเราส่งผิด ที่ส่งอันนี้โอเคส่งใหม่ ผิดจ้า ผิดเคสไหนวะจ้า ได้มีเลข Square Prime เลย โดยเรียงจากน้อยไปมาก สิบเก้า อืม ประเด็นคือ เรียงลำดับจากมากไปน้อย และคั่นด้วยช่องว่างหนึ่งตัว ถ้ามีเลขให้พิมพ์ลบหนึ่ง อ่ะ ฮะ อืม The fuck เกิดอะไรขึ้นวะ เอ่อ I am not really sure because อืม จริงๆผมผมหาอะไรมาชาร์จก่อนแล้วกัน เออแบตผมใกล้หมดแล้ว แบตผมอยู่ได้อีกไม่นาน ก็ใกล้ตาย เอ้ย ควรใช้คำว่าตายมากกว่า ชึบเสียบปั๊บ และ เสียบใส่ ชึบ โอเค อ่า แบตกำลังชาร์จ โอเค จริงเงื่อนไขคือ ผมค่อนข้างชัวร์ว่า อืม ในส่วนนี้ก็ อาจจะมีเงื่อนไขแค่นี้พอ not prime หนึ่ง ในส่วนนี้ไม่ต้องก็ได้ เพราะว่าเราเช็คแค่นั้นอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่ามันผิดผิดที่ lower bound auto มันเลยแล้วกัน auto x ใน v in count if เอ่อ a น้อยกว่าเท่ากับ x และ x น้อยกว่าเท่ากับ b ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องมีเงื่อนไขด้วย แล้วก็ อ่ะถ้าเป็นแบบนี้ เจ้าจะเล่นยังไง แต่ว่าโค้ดมันดูโง่มากเลย ไม่รู้สิ อันหนึ่งถึงหนึ่งพันปริ้นเหมือนเดิมไหม ค่อนข้างเหมือนเดิม แล้วถ้าหนึ่งถึงหนึ่งล้าน เอ่อมีแค่นี้ มันมี prime เก้าร้อย ถึงเก้าร้อย มันก็ควรจะถูกนะ ถ้าผิดก็ไม่รู้ว่าผิดตรงไหนแล้ว ส่งเลยแล้วกัน ประเด็นคือผมไม่ไม่ชัวร์ไงว่า มันผิดที่ lower bound จริงหรือเปล่า เอองั้นลองเคสที่มันไม่มีนะกัน หนึ่งสาม จริงนี้ลบไปก่อน delete ไปเลย โอเค ชึบ เอ๊ะผิด lower bound จริงด้วย ข้อนี้ไม่มีอะไรนะ แค่เช็คเฉยๆว่า ตั้งแต่ คือเขาถามกำลังสองของจำนวนเฉพาะ เพราะฉะนั้น เออถ้าสมมติว่ามันถามถึงหนึ่งล้านอ่ะ ก็แค่เช็คจำนวนจำนวนเฉพาะถึงแค่หนึ่งพันก็พอฉะนั้นก็ผมก็แค่เช็คจำนวนเฉพาะถึงหนึ่งพันแล้วก็ แบบเหมือนกับ generate เป็นเวกเตอร์มาว่า แบบเอ่อกำลังสองของจำนวนเฉพาะทั้งหมดที่มันตรงเงื่อนไขเป็นเท่าไหร่แค่นั้นแหละ แล้วก็ไล่ปริ้นทีละตัว